มากันที่การรีแพ็กเกจอัลบั้มชุดใหม่ของ NCT กันบ้าง ต้องบอกว่ามีการเปิดพรีออเดอร์ยอดจองเนี่ยนะคะทะลุล้านเลยทีเดียวค่ะ Favorite Repackage อัลบั้มชุดที่ สาม ของ NCT หนึ่ง สอง เจ็ด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบอยกรุ๊ประดับแถวหน้าของวงการในขณะนี้ ได้ฤกษ์วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ โดย Repackage อัลบั้มชุดนี้ของวง NCT หนึ่ง สอง เจ็ด สร้างสถิติยอดขายในระดับปรากฏการณ์อีกครั้งด้วยยอดสั่งซื้อแบบพรีออเดอร์ที่สูงถึง หนึ่งล้านหกหมื่นสามพันแปดร้อยหก ก๊อปปี้นะคะซึ่งในเวลานี้เนี่ยก็มีศิลปินเกาหลี ซึ่งรวมไปถึงศิลปินเดี่ยว เกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็บอยกรุ๊ปที่ไม่มากนักที่จะมียอดพรีออเดอร์งานเพลงสูงถึงระดับ หนึ่ง ล้านก๊อปปี้แบบนี้ค่ะ รีแพ็กเกจอัลบั้มชุด Favorite ของวง NCT หนึ่ง สอง เจ็ด นั้นประกอบไปด้วยเพลงใหม่รวมทั้งสิ้น สิบสี่ เพลงด้วยกัน รวมไปถึง Title Track เพลงอย่าง Favorite Vampire Love on the Floor แล้วก็เพลง Pilot ด้วยนะคะ โดย Favorite Vampire นั้นเป็นเพลงแดนซ์ในแนว อาร์ แอนด์ บี ที่โดดเด่นด้วยเสียงขลุ่ยและเสียงร้องประสานของสมาชิกในวง ส่วนเนื้อหาของเพลงพูดถึงความรักและความรักที่ไม่สมหวังซึ่งนำไปสู่โศกนาฏกรรมความรักนั่นเองค่ะทางวง NCT เองนะคะ ก็ได้จัดงานอีเวนต์ออนไลน์ที่มีชื่อว่า NCT หนึ่ง สอง เจ็ด Favorite Countdown Live เพื่อเป็นการโปรโมท รีแพ็กเกจอัลบั้มชุดใหม่ผ่านทางช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของวงเองค่ะ ซึ่งงานนี้ทางวงได้ติดต่อพูดคุยกับแฟนคลับทั่วโลกด้วยเรื่องราวที่หลากหลาย ซึ่งเกี่ยวพันกันกับคอนเซปต์อัลบั้มใหม่ ส่วนมิวสิกวิดีโอเพลง Favorite ที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกันทางช่อง YouTube Naver ที วี แล้วก็ เอส เอ็ม Town นั้นก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะอือหือต้องบอกว่าคุณภาพวงนี้เนี่ยเขาปังจริงๆ และแฟนๆ ก็เหนียวแน่นมากๆ นะคะ